หนึ่งคำต้องห้ามแชทถ้าไม่อยากได้ความเงียบ เนี่ยเพิ่งไม่กี่วันนี้นะครับมีน้องคนหนึ่งถามมาเลยบอกว่าไปคุยกับ คนคนหนึ่งแล้วเงียบเขาไม่ตอบอะไรเลยผมก็เลยสงสัยนะครับว่าทำไมเขาไม่ตอบทั้งๆที่น้องคนนั้นนะก็หน้าตาโอเคนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คำถามครับ คำทักทายครับรู้หรือเปล่าว่าไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัยแล้วก็ยังมีคนใช้คำนี้อยู่มันไม่ได้ผลมันไม่ work กับการขึ้นต้นและคำนั้นที่ต้องห้ามครั้งแรกที่คุณทักทายไปแล้วใช้คำว่า ทักครับ ทักค่ะ คือมันเป็นเขาเรียกว่าต้องเข้าใจนะว่า มันเป็นโลกโซเชียลที่คนเข้าใจกันว่ามันคือคำถามที่เออไม่น่าพูดหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยทำให้คนเนี่ยถูกสิ่งเหล่านี้นะครับอัดกรอบเข้าไปในความคิดว่ามันคือคำพูดของคนหนึ่งอ่ะที่เข้ามาจีบคุณคุณรู้ทันทีว่าเขามาในรูปแบบการจีบแน่นอนมันเลยทำให้เกิดความคิดอยู่ในเขาเรียกว่า สมองเบื้องลึกนะครับไขสันหลังที่แปดสิบเก้าอะไรประมาณนั้นก็คือพูดง่ายๆว่าเขารู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะว่าผู้ชายคนนี้เข้ามาไม่ดีแน่นอนผู้หญิงคนนี้เข้ามาจีบฉันแน่นอนอ่ะเขาจะเริ่มมีกำแพงกั้นตั้งแต่แรกก่อนที่คุณจะทักทายคำต่อไป และสิ่งที่เกิดขึ้นที่คุณจะเห็นเลยก็คือเขามักจะไม่ค่อยตอบ เขาอาจจะตอบคุณว่าค่ะครับและหลังจากนั้นก็จะเงียบครับ คือไม่มีเรื่องอะไรคุยกันแล้ววิธีแก้ล่ะวิธีแก้นะครับ คุณเลิกใช้เลยคำนั้นอ่ะให้คุณทักปกติด้วยจากใจจริงๆอ่ะเออคุณอยากทักเขาไม่ต้องทักครับทักคะนะครับคุณสามารถพูดได้เลยว่าเออสวัสดีครับอ๋อสวัสดีค่ะ ก็พูดปกติเลยแล้วตามด้วยสิ่งที่คุณต้องถามอะไรบางอย่างเข้าไปฟังนะครับกุญแจอยู่ตรงนี้ครับถามอะไรบางอย่างเข้าไป เช่นสวัสดีค่ะเคยดูพี่อยู่ใน TikTok แล้วเห็นพี่มีของชิ้นเนี้ยอยู่เนี่ย คือเข้าใจไหมแอบไปสืบมาแล้วไปดูคลิปเขามาแล้วประมาณพันล้านคลิปนะครับแล้วเรารู้สึกว่าอ๋อสิ่งนั้นเขาต้องชอบแน่เลยหรือเขาเคยพูดเขาเคยสนใจสิ่งนั้นแล้วคุณก็ค่อยถามเขาไปว่าสิ่งนั้นมันคือโมเดลเอาไว้ทำอันนี้ใช่ไหมคะคือหนูไปหาไม่ได้เนี่ยหาซื้อได้ที่ไหนพี่มีร้านแนะนำไหมไม่รู้ใช้คำไหนในการค้นอ่ะเออเห็นแล้วชอบมากเลยค่ะเราไม่ได้ชวนเขาจีบ เราไม่ได้ชวนเขาพูดเรื่องชีวิตประจำวันของเขาหรือชีวิตประจำวันของเราแต่เราพูดในสิ่งที่เขาชอบอยู่ เขารักสิ่งนั้นหรือเขาเก็บสะสมเขาก็จะพูดอะไรบางอย่างออกมาใช่ไหมครับว่าอ๋อใช้คำนี้ครับอ่าอะไรประมาณนี้แล้วถ้าเกิดเขาตอบมาเราค่อยพูดอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับสิ่งนั้นถามเขาก็ได้ว่ามันดีไหมใช้เป็นยังไงพอแนะนำได้ไหมเมื่อเขาคุยอะไรบางอย่างพวกนี้คือเขาชอบอยู่แล้วเขาจะคุยครับต่อให้เขาไม่รู้จักคุณนะครับเขาก็ต้องตอบอะไรบางอย่างเพราะเขาชอบไงมันเป็นความชื่นชอบที่แบบฉันเข้าใจฉันรู้เว้ยฉันก็ตอบไปเลยแต่หลังจากนั้นนะครับเมื่อคุณได้สิ่งนั้นมาอ่าสมมติคุณตามไปเฮ้ยฉันซื้อสิ่งนั้นมาดูซิว่าทำไมเขาถึงชอบวะคุณเอามาลองเล่นดูซิปรากฏว่าคุณก็ถ่ายรูปนั้นไปส่งมาให้เขาดูว่าซื้อมาแล้วอ่ะเออมันคืออย่างนี้มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอันนี้มันต่ออย่างนี้ถูกไหมทำอย่างนี้ถูกไหมแล้วเขาก็จะต้องมีคำตอบให้คุณถูกไหมครับมันก็มีเรื่องให้คุยกัน ทำไมเขาถึงตอบจิตวิทยาง่ายๆนะครับมันเป็นสิ่งที่เขาอะ รักและสนใจเว้ยเหมือนสมัยก่อนเนี่ยที่ผมเล่นกล้องใหม่ๆนะครับกล้อง ดี เอส แอล อาร์ ใช่ไหมตัวใหญ่ๆมันก็จะมีกล้องตัวคูณกับกล้องที่เป็น full frame เออเลนส์มันอย่างนั้นอย่างนี้สมมติมีคนมาถามผมเนี่ยผมกำลังเล่นกำลังสนใจอยู่อ่ะผมกล้าตอบเลยนะครับว่าสิบคนถามผมก็ตอบสิบคนนะครับเรารู้สึกแบบภูมิใจที่ได้ตอบเออรู้สึกแบบนี่ไงเรากำลังเข้าใจเรากำลังรู้นะเว้ยเรากำลังเล่นเราก็ตอบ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 บางทีนี่ตอบอย่างยาวเลยนั่นหมายความว่าสิ่งที่เขาชอบถ้าคุณคุณรู้ถ้าเกิดคุณจี้จุดถูกปุ๊บเนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าเขาก็จะคุยกับคุณได้เยอะมากขึ้นแล้วมันค่อยๆสานความสัมพันธ์อาจจะเริ่มต้นของการเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องก่อนก็ได้แล้วค่อยเข้าใจเขามากขึ้นเรื่อยๆเมื่อคุณเข้าใจเขาก่อน วันหนึ่งเขาเริ่มเขาเรียกว่าคุณได้ใจเขาไปแล้วนะเขาก็จะเริ่มหันมาสนใจคุณก็จะมาถามคุณเรื่องอื่นบ้างเช่นกันนะครับดังนั้นถ้าไม่อยากได้แชทที่มันเงียบทำหนึ่งวิธีนี้ได้เลยครับ